สวัสดีครับ เจี๊ยบ อุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปหลวงปู่ทวดรุ่นบัวรอบครับ ปี สองพันห้าร้อยแปด ครับ เป็นหล่อแบบหล่อโบราณนะครับ นี่ครับ อันนี้ครับมันมีทั้งอักษรสามแถวและสองแถวนะครับ องค์นี้เป็นอักษรสามแถวครับ อักษรสามแถววิสัยโสพลครับ เขียนว่าครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับเขาจะเขียนเป็นสามแถว และมีสองแถวด้วยนะครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ นี่ครับรุ่นนี้เขาเรียกรุ่นบัวรอบครับ สองพันห้าร้อยแปด ครับ สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยแปด ครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้ความพิจารณาดีๆนะครับ อย่างถี่ถ้วนนะครับ แท้อย่างไรไม่แท้อย่างไรท่านต้องดูให้ออกครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดรุ่นบัวรอบปี สองพันห้าร้อยแปด ครับองค์นี้เป็นอักษรสามแถวนะครับ ข้างล่างนะครับคือข้างล่างนี่ครับ อักษรสามแถวครับ นี่ครับ หนึ่งครับ สองครับ สามครับ ครับวิสัยโสพลครับ วัดช้างให้ครับ อันนี้นะครับหลวงปู่ทวดครับ วัดช้างให้ครับ เขียนสามแถวนะครับ แล้วก็มีสองแถวด้วยนะครับ มาชมด้านหน้าต่อครับ ผมให้ข้อควรสังเกตต่างๆครับ รุ่นบัวรอบเนี่ย สองพันห้าร้อยแปด ตามที่ดูในประวัติเดิมนะครับเขาบอกว่าสร้างประมาณ ห้าพัน องค์นะครับ ครับ สองพันห้าร้อยแปด ครับ ยอดองค์นี้เป็นยอดนิยมอยู่เหมือนกันครับ ในนวะครับ ครับ ครับ หล่อโบราณครับ แล้วจุ่มน้ำยาแดงครับ คล้ายๆกับเบตงครับ น้ำยาแดงครับ แต่เป็นตามดาราเดียวกันหรือไม่นั้นท่านต้องไปหาข้อมูลเองนะครับ เราถ่ายคลิปเรารู้ว่าแท้อย่างนี้ องค์นี้ที่แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นพระสวยเดิมๆครับ ไม่ได้ผ่านการใช้มานะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจ ฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ เขาเรียกอักษรสามแถวนะครับ มีสองแถวและสามแถวครับ ครับ อยากชมองค์จริงเชิญนะครับ อยู่ที่จังชั่นตึกแดงครับ อยู่ที่ตึกแดงครับ สวนจตุจักรครับ ห้องหนึ่งหกสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ ชั้นสอง บี ครับ มาชมได้ครับ ชมฟรีก็ได้นะครับ ถ้าอยากได้ก็คุยกันเรื่องราคาครับ ไม่ต้องโทรมาถามเรื่องราคานะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ผมไม่ได้พูดเย่อหยิ่งอะไรหรอกครับ คือต้องมาดูก่อน ถ้าท่านสนใจเข้ามาดู ดูฟรีก็ได้ครับ ดูใช่แล้วก็คุยกันนะครับ เรื่องราคาครับ ผมมีอยู่หลายองค์นะครับ ไม่ได้เป็นคนคุยโม้คุยโตหรอกครับ ผมเก็บมาตั้งแต่สมัยพระนี่ยังไม่แพงนะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ บัวรอบครับ มีพระที่สร้างนั่งอยู่บนบัวได้มีรุ่นเดียวนะครับ ตามที่ผมสังเกตดูนะครับ ทุกอาจารย์ครับเขาไม่ได้นั่งมีบนบัวครับมีหลวงปู่ทวดรุ่นเดียวนี่ครับ เขานั่งอยู่บนบัวครับแล้วก็ หลวงปู่ทวดหล่อ ปีศูนย์ห้าครับ มีครับนั่งอยู่บนบัวรอบครับหลายรุ่นนะครับมีแต่หลวงปู่ทวดเท่านั้นนะครับที่นั่งอยู่บนบัวนะครับ ครับครับตามที่ผมเจอนะฮะพระเกจิทุกรุ่นครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับอยากชมองค์จริงมาเชิญมาครับ อยู่ที่ตึกแดงครับชั้น สอง บี ครับ ห้องหนึ่งหกสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งครับใกล้ๆสวนจตุจักรติดสวนจตุจักรนะครับ ใกล้สถานีบางซื่อครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังและชมครับไปด้วยกันครับดูไปด้วยกันฟังไปด้วยกันชมไปด้วยกัน พิจารณาให้ดีนะครับพระนี่ครับ มันมีพระฝีมือเยอะนะครับ แต่ธรรมชาติมันไม่ให้ครับถ้าต้องดูธรรมชาติให้ได้ด้วยนะครับ พระหล่ออย่างนี้มันต้องสวยครับดูความคมชัดครับ น้ำยาแดงก็ต้องดูด้วยนะครับ ที่จุ่มนี้ครับ ครับ ดูไว้ชมครับผมถ่ายทุกมิติให้ท่านดูครับ ไม่ซ่อนเร้นนะครับ ครับ ไม่เอาเลยเอาพระไอ้ ตลาดมาลงให้ดูนะครับนี่เป็นของจริงครับถ้าใครมีอย่างนี้ของใครก็แท้นะครับ ไม่ใช่แท้องค์เดียวที่ผมถืออยู่นะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ ฟังชมไปด้วยกันดูไปด้วยกันครับ พิจารณาไปช่วยๆกันไปครับ ครับสิ่งที่เรายังไม่รู้ยังมีอีกมากมายก่ายกองนะครับ ให้รู้เท่าทันกับสังคมนี้นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับนี่ครับมาดูด้านหลังกันครับ ครับนี่ครับบัวรอบครับ จุดนี้ก็จุดสำคัญอยู่นะครับมันต้องมีทุกองค์นะครับ ครับมีทุกองค์นะครับในจุดนี้กลมๆตรงนี้ ครับแล้วหล่อโบราณต้องต้องดูให้ออกเลยนะมีค่าเบ้าดินไทยครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับไม่ได้รอว่าเบ้าประกบนะครับนี่ครับ นี่ครับรอยประกบเห็นไหมครับ ต้องให้เห็นตะเข็บนะครับตัดไม้ต้องเหลือต่อให้เราเห็นนะครับ นี่รอเบ้าประกบนะครับ ครับมันไม่ง่ายสำหรับการทำเลียนแบบหรอกครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับถ้าอย่างนี้ของใครก็แท้นะครับ มาชมด้านนี้อีกครับ ด้านนี้ต่อครับ นี่ครับ รอแบบว่าประกบครับมีรอยตะเข็บนะครับถ้าไม่มีอันตรายนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับดูและชมครับองค์นี้เดิมๆเลยครับ เป็นพระสวยครับ สองพันห้าร้อยแปด ครับหลวงปู่ทวดเขาเรียกรุ่นบัวรอบครับ ดูและชมอย่างเข้าใจองค์นี้เป็นอักษรสามแถวนะครับ ตัวหนังสือสามแถวครับนี่ครับเดี๋ยวผมถ่ายทำให้ดูครับนี่ครับ นี่ครับคำว่าวิมันตอบไม่ชัดนะครับ วิสัยโสพลครับ ครับ หลวงพ่อหลวงพ่อทอดครับ วัดช้างให้ครับนี่เขาเรียกอักษรดูรอยตะเข็บนี่ครับ วงกลมนี่ครับ ที่เจาะรูแล้วอุดผงครับ ครับอุดผงอุดกิ่งก็ดูแล้วแต่นะครับแล้วแต่ท่านจะทำครับ ดูและชมอย่างเข้าใจต้องมีรอยตะไบด้วยนะครับ ดูครับดูและชมครับถ้าผิดไปจากตรงนี้มันไม่ใช่นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับนี่เขาเรียกบัวรอบครับอักษรสามแถวสามแถวครับหนึ่งนี่ครับ สองนี่ครับ สามนี่ครับนี่เขาเรียกอักษรสามแถวมีสองแถวด้วยนะครับ ผมไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะครับสามแถวสองแถวมีครับ แต่ท่านต้องดูตัวหนังสือด้วยนะครับ พิจารณาให้ละเอียดครับวิธีการหล่อการความเก่าของโลหะนะครับ ครับ ก็ห้าสิบเก้าปีแล้วครับจะหกสิบปีแล้วครับ เกือบจะหกสิบปีครับนี่เขาเรียกกิ่ง พระหลวงปู่ทวดบัวรอบปีศูนย์แปดครับครับ ครับตามที่ประวัติเขาหลวงเขาว่าออกที่วัดเอี่ยมวรนุชนะครับ จะออกที่ไหนก็แล้วแต่ก็ให้มันเป็นอย่างนี้ครับ ครับออกวัดไหนก็ได้ครับขอให้เป็นอย่างนี้จึงจะแท้นะครับ อย่างนี้ของใครก็แท้ครับไม่ใช่แท้องค์เดียวที่ผมถืออยู่นะครับ ถ้าเจออย่างนี้ท่านเช่าเลยครับ แท้แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมยืนยันให้ท่านด้วยครับ ไม่เชื่อถ้าไม่แพงมากเอามาขายผมก็ได้นะครับต้องเดิมๆนะครับพระใช้ถึกๆอย่าเอามาให้ผม เช่านะครับ ผมรับเช่าครับต้องเช่าแบบเดิมๆครับสวยๆครับ ผมชอบพระสวยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับนี่ครับเขาเรียกรุ่น เนี่ยครับใช้ลักษณะครับเส้นหน้าผากต้องดูดีนะครับ หน้าตาต้องดูให้ดีนะครับ โลหะก็ต้องดูความเก่าเป็นหลักเป็นเกณฑ์ด้วยนะครับ ฟังครับชมฟังไปด้วยกันชมไปด้วยกันครับทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้และศึกษาเรียนรู้ก่อนเช่าซื้อนะครับ ท่านต้องศึกษาเรียนรู้ก่อนเช่าซื้อครับ ดูเช่าก็ว่ากันครับแต่อย่างนี้ของใครก็ท่านก็เช่าได้นะครับ ไม่ใช่ไม่ได้มาเช่าที่ผมคนเดียวนะครับ ครับของใครเป็นแบบนี้ท่านก็เช่าได้ครับ มันอยู่ที่คุณ ตกลงราคาเขานะครับเขาจะขายเท่าไหร่ มันไม่มีราคากลางหรอกครับ ครับกลางที่เราสองคนนะครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับนี่เขาเรียกว่าหลวงปู่ทวด รุ่นบัวรอบปีศูนย์แปดครับ สองพันห้าร้อยแปดครับ ครับน้ำยาแดงท่านอย่าทิ้งนะครับ มีทุกองค์นะครับจุ่มครับ ครับ ไม่ใช่มันมันเงาเงานะครับบอกพระหล่อนี่คราบดินไทยกันเห็นไหมครับนี่ครับ คราบดินไทยครับเขามีอยู่ครับปะปายยังเห็นอยู่นะครับนี่ครับ คราบขี้เบ้านะครับเขาคราบขี้เบ้าดินไทยครับ ดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับผมถ่ายรอบๆให้ท่านดูครับ ครับดูความคมชัดก่อนนะครับ ความเก่าเป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับ การวิธีการสร้างท่านก็ต้องศึกษาเรียนรู้ด้วยนะครับ ครับครับมีตะเข็บครับ พระหล่อเบ้าประกบครับนี่ครับผมหมุนรอบๆให้ท่านดูเลยครับ ทุกมิติครับ ครับไม่ได้ถือไกลๆให้ท่านดูนะครับแล้วก็บอกว่าซื้อมาแพงๆนะครับยังไม่รู้ว่าพระมันใช่หรือเปล่านะครับแล้วพระอะไรบางทีก็ยังไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับ ผมจะถ่ายชัดๆให้ท่านพิจารณาเองครับ พิจารณาด้วยความเข้าใจของท่านเองครับ อยากได้ค่อยคุยกันครับดูและชมอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับ คราบน้ำยาแดงครับธรรมชาติเขาต้องให้ด้วยนะครับคราบดินไทยเห็นไหมครับ ครับเขียวๆดีครับเขาเรียกคราบว่าเบ้าดินไทยครับเขาจุ่มน้ำปุ๋ยคอกครับ เพื่อให้โลหะมันเย็นเร็วครับ ฉีดใจลงไปแล้วก็ให้มันเย็นเร็วครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ชมได้หน้าต่อนะครับ ชมได้ฟัง ฟังไปด้วยกันชมไปด้วยกัน พิจารณาให้ละเอียดนะครับ เป็นพระที่หายากมากนะครับตอนนี้ปัจจุบันนี้มันหายไปจากวงการครับ พระสร้างห้าพันองค์ก็อยู่ในไม่ถึงห้าพันคนหรอกครับบางองค์ก็มีตั้งหลายองค์ครับบางคนนะบางบางบางท่านนะครับ บางท่านก็มีเป็นห้าองค์สิบองค์สามองค์ครับ มันอยู่ไม่ถึงห้าพันคนหรอกครับ ครับง่ายครับ ครับอยู่กับผมหลายองค์นะครับอยากได้ก็มาดูนะครับมาชมฟรีก็ได้ครับ อยู่ชั้นสองครับ บี สองครับตึกแดงครับ ห้องหนึ่งหกสี่ร้านบารมีอาจาโรครับพระเครื่องครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจครับพิจารณาด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนั้นมันใช่หรือไม่ ถ้าใช่ท่านก็มาเล่นตามกันนะครับ ถ้าไม่ใช่ท่านก็ไม่ก็ไม่ก็ปล่อยวางไว้ครับ ไม่ต้องไลน์มาถามผมว่าแท้ไม่แท้นะครับ ผมไม่ได้รับดูทางไลน์ครับดูที่อยากดูก็มาเปรียบเทียบที่หน้าร้านนะครับ ชมเองดูเองพิจารณาเองครับ ครับ สังคมนี้ไม่ธรรมดานะครับ ครับ ดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ผมจะไม่วิจารณ์ภาคคนอื่นนะครับเก๊แท้ยังไงนะครับ มันอยู่ที่ความเข้าใจได้ของคุณนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจได้นะครับ ผมไม่ได้ไปต่อว่าใครครับ ครับ ครับผมไม่ได้ฉลาดกว่าใครครับ แต่ผมเอาตัวรอดได้ครับอย่างนี้เอามาขายผมก็ได้ครับมาให้ผมเช่านะครับ ถ้าไม่แพงนะครับ ถ้าไม่แพงมากนะครับ ครับอยู่ราคาที่ผมพอสู้ได้ผมก็เอาครับขอให้สวยเดิมๆนะครับ อย่าเอาแบบสึกๆก่อนๆมาให้ผมดูนะครับ ครับ ถ้าแท้เนี่ยของแท้เนี่ยจะกี่หมื่นกี่แสน มันก็เช่าได้ครับ แต่ถ้ามันไม่แท้ห้าร้อยพันหนึ่งสองพันมันก็แพงครับ ท่านต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ ครับ มันไม่ได้อยู่ที่ราคาหรอกครับราคาเนี่ยมันอยู่ที่ ความพึงพอใจระหว่างคุณกับผู้เช่าและผู้ให้เช่าครับอยู่ตรงนี้ครับราคากลางมันกลางที่เราสองคนนะครับ ไม่ได้กลางอย่างที่เขาสร้างคอนเทนต์นะครับถืออยู่ไกลๆบอกซื้อมาเท่านั้นเท่านี้ไม่ใช่นะครับ เราเราไม่รู้ว่าพระของเขาแท้หรือเปล่าหรือมันใช่หรือเปล่า เรายังไม่รู้ครับ ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ไม่ได้พาดพิงถึงใครนะครับ แบบอุปมาอุปไมยเฉยครับ ให้กับสังคมได้รับรู้ครับ ผมทำเพื่อสังคมทำเพื่อให้เป็นประโยชน์สาธารณะครับ คนที่อยากได้ก็มีสิทธิ์ที่เข้ามาดูได้ของผมครับ ชมฟรีครับ ครับ อยากได้ก็คุยกันครับ ถ้าไม่อยากว่าให้ปล่อยวางไว้ครับ ให้คิดกันอย่างนี้นะครับ ให้มันถูกต้องตามหลักหลักของธรรมนะครับ ธรรมคือความจริงครับ ธรรมอยู่ระหว่างกลางครับ ครับ ราคากลางก็กลางเราสองคนนะครับ ไม่ได้กรรมที่คำพูดของใครหรอกของผมก็ไม่ใช่นะครับ ท่านอยู่กลางที่ว่าเราคุณกับผมคุยกันว่ามันรู้เรื่องไหม ถ้ามันรู้เรื่องก็ตรงไหนอ่ะจะจบกันตรงไหนราคา ครับ มาชมได้นะครับ อยู่ได้ร้านมาเรียเชลครับ ครับ ตึกแดงชั้นสองครับ ชั้นสอง สอง สองบีครับ ห้องหนึ่งหกสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ มาชมได้นะครับ ถ้าชอบใจก็มาคุยกันนะครับ ครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับ คมไหมครับ ชัดไหมครับ สวยคมใช่กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ